ซุบดอกผักติ้วแซ่บๆ จ้า ไปทำกันจ้า อันนี้ก็ดอกผักติ้วนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็เอาไปต้มจ้า อันนี้ก็เป็นปลาทูที่เราต้มแล้วนะจ้า ต้มผักติ้วสักประมาณ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาอบพริก หอมแดง กระเทียมนะคะ อบให้สุกจ้า หรือจะย่างก็ได้เด้อค่ะ ผักติ้วเราก็สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊ส เรามา ปลาทูก็แกะเสร็จแล้วนะคะ พริกกับหอมแดงกระเทียมก็เสร็จเรียบร้อย โขลกเลยจ้า อันนี้ผักติ้วจ้า ใส่พริกลงไป โขลกพริกก่อนเด้อจ้า เพราะว่ากระเทียมกับหอมแดงจะลื่นเนาะ จะโขลกยาก โขลกพริกละเอียดแล้วจ้า ใส่หอมแดงกับกระเทียมลงไป โขลกจ้า โขลกให้ละเอียดจ้ะ ปลาทูโขลกลงไปจ้า โขลกให้ละเอียดนะจ๊ะ เนื้อปลาทูของเราตัวหนึ่ง โอ้ เนื้อเยอะมากจ้า โขลกไปเลยให้ละเอียดจ้า เสร็จแล้วใส่ผักติ้วจ้า ผักติ้วที่ต้มไว้นะคะ มาปรุงเครื่องจ้า ใส่แค่น้ำปลาร้านะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ผงนัวจ้า น้ำปลาร้ากับผงนัวนะจ๊ะ โขลกให้เข้ากันจ้า ให้ปลาทูกับผักติ้วเข้ากันเด้อจ้า โขลกให้ละเอียดเสร็จแล้วใส่ผักแพวนะจ้า ผักแพวใส่ซุปนี่จะหอมอร่อยเด้อจ้า โขลกให้ละเอียดแล้วนะคะ เข้ากันแล้วอร่อย น่ากินบ่จ้าพี่น้อง ใส่จานจ้า แซ่บๆ จ้าทุกคน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ้ย โอ้ย จะแม่นแซ่บคักพี่น้องจ๋า แซ่บๆ จ้า